สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้กลับมาในช่อง Talin เก่งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพันด่านต่อจากด่านเดิมนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่ใช่การพากย์สดนะครับ แต่เป็นการ ปัดคลิปย้อนหลังนะ เพราะว่าไอตัว ไมค์อันเดิมผมพังนะ ก็เลยต้องมาอัดซ้ำนะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการนำตัวซันนี่เต้นซุมบ้าไปเล่นแทนนะครับ แทนตัวทางด้านของจระเข้นะ มันก็อาจจะใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันก็มีผลักกระเด็นนะครับ แล้วก็ skill 2ก็มีลดความเร็วในการโจมตีศัตรูเหมือนกัน ผมก็เลยจะเอามาใช้แทนนะครับ ก็ตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกันเนาะ ก็ด่านในวันนี้ก็เป็นด่าน 60 ถึงด่าน 65 นะครับ แล้วก็ทางด่านบอสตรงนี้ก็เราก็ใช้เพื่อนเดิมนะ แล้วก็เหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะรอบนึงก็คือตัวละครที่เราจะใช้ก็มีการลดความเร็วการโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะการใช้ skill นะ ตัวก๊อปปี้จะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับ เปลี่ยนเป็นหาตัวฟรีที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ตัว stun นะครับ แล้วก็ตัวผลักกระเด็นนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือตัวเปลี่ยนสภาพฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมแนะนำเป็นตัว ซากุระมิคุนะครับ เพราะว่าตัวน้องก็เป็นตัวแจกฟรีที่ดีเลยนะครับ เหมาะกับการปั้น max นะ เพราะว่าเราสามารถหาได้ฟรีเหมือนกันนะ ไม่ต้องไป สุ่มหานะครับ ไม่ต้องใช้กบด้วยนะ ใช้แค่ การหมุนกระดานก็ได้ หรือการหาตามด่านนะครับ ด่านแรกก็ด่านบอสด่านนี้ก็เป็นด่านที่ไม่ค่อยยากนะครับ เพราะว่า ตัวบอสนั้นมันตั้งแต่ผ่านด่าน 46 มา ไม่ใช่46สิ ด่าน 48 มาทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นนะครับ จนกระทั่งไปถึงด่าน 105 นะ ทุกอย่างก็จะเป็นการเก็บกบระหว่างทางนะครับ ต่อไปก็เป็นด่านพิพิธภัณฑ์ โบราณนะ ก็จริงๆเราไม่ต้องใช้เพื่อนก็ได้ครับด่านนี้ แต่ถ้าทีมเราไม่ไหวจริงๆก็ใช้ได้นะครับ คือตอนนี้ ถ้าเริ่มด่านมามันจะเป็นด่านชิดนะครับ พอปล่อยตัวมามันก็ต้องระวังในด้านของ ศัตรูที่มันตีบ้านนะ ก็คือไอตัวซอมบี้เนี่ยมันตีไม่แรงนะครับ แต่จะเป็นตัวทางด้านของไอตัวสีชมพูนะ ที่สามารถ ตีป้อมทีเดียวแตกได้เลยนะ ซึ่งต้องระวังในข้อนี้ด้วยนะครับ หากเราเผลอนะ หลักๆก็ แก้การบ้านให้ทันนะครับ จริงๆแล้ว เราสามารถหาตัว บาวตัวตลกมาแทนก็ได้นะครับ แทนกุรามิกุนะครับ ก็ จริงๆหลังจากข้ามเดือนนี้ไปเราก็จะไม่สามารถหาตัวทางด้านของซากุระมิกุได้แล้วนะ เราก็เลยใช้ตัวบาวตลกได้นะครับ หรือ โคนี่สายใหม่นะ หรือโคมิเคดีผู้สร้างสรรค์นะครับ มันหาได้ด่านจากด่านนะครับ ส่วนตัวตลกก็หาจาก กล่อง กิวนะครับ ประมาณ 85,000 เหรียญกิวนะ ไม่ใช่ 85,000 เหรียญกิวดิ แร่ม่วงนะ แร่ม่วงเหรียญกิว เรียกตากิวเนาะ ไปแรกนะครับ ก็จะมีโอกาสสุ่มได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ จริงๆแล้วผมแนะนำเป็น ตัวมิกุนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างปล่อยตัวไวนะ แร่ก็ไม่ได้เยอะด้วย แล้วก็การใส่เกียร์ก็สามารถดัดแปลงได้เรื่อยนะครับ เราสามารถใส่เป็น ถึ เป็นเลือดได้นะครับแทนที่จะเป็นปล่อยตัวไวนะแต่จริงๆผมแนะนำเป็นปล่อยตัวไวมากกว่า ว่าตัวน้องนั้นมันแร่ประมาณแค่ประมาณ500นะใส่รถแร่แค่จุดเดียวก็ เหลือประมาณ400แล้วนะ ถ้าปล่อยตัวมาเยอะแล้วก็จะสามารถสร้างพื้นที่ในการเล่นได้นะครับเพราะว่าตัวน้องนั้น skill ไวนะครับปล่อยมาสามารถปล่อยตายได้เลยนะ skill มาแล้วก็ตายได้เลยนะครับแต่จริงๆเราถ้าสร้างไว้เยอะๆเราก็จะสามารถสาบมอนได้นะตัวอย่างที่คลิปนี้นะครับก็คือเราสาบมอนได้ประมาณ ระยะหนึ่งแล้วนะ สังเกตได้ว่าตัวมอนนั้นก็จะถูก stun โดยตัวทางด้านของ เมโกมินนะครับแล้วก็ จะถูกผลักกระเด็นด้วยตัวของเซลลี่นักเต้นนะครับ ซึ่งเซลลี่นักเต้นนั้นค่อนข้างที่จะ skill ช้านะแต่สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเราเกลือนะเพราะว่าจริงๆมันเกลือเลยแล้วแหละเพราะว่าตู้มัน ค่อนข้าง ที่จะสุ่มตัวมั่วให้นะโดยเฉพาะตู้10 ปีนะครับมันใส่ตัวซ้ำเยอะนะ และตัวเซลลี่เต้นเนี่ยผมก็ได้มาจากตู้10 ปีนี่แหละก็เลยเอามาลองเล่นดูนะครับ จริงๆในตู้10 ปีนั้นมันเป็นการเลือกสุ่มตู้นะครับหากเราต้องการผ่านด่านจริงผมแนะนำให้เลือก สุ่มด่านสุ่มตู้ ว่องไวกับไหวพริบนะครับส่วนพลังนี่ก็เป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับเพราะว่าในตู้พลังนั้นจะมีตัวบราวมายากลนะครับแล้วก็ตัวบราวปากกระพงนะครับที่ดีๆนะส่วนตัวอื่นนี่ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกับบราวกับ บอสจระเข้นะที่สามารถใช้ผ่านด่านได้นะครับ ส่วนตู้ไหวพริบเนี่ยตัวหลักก็จะมีดาวินชีนะครับแล้วก็ตัวทางด้านของซาลิเฮดพิทนะครับ ถ้าหากเราดวงดีเราก็จะได้ตัว buff มาด้วยนะหรือตัวแสงมืดนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะส่วนตัวตู้ว่องไวเนี่ยก็จะค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งตัวโคนี่ยิงปืนนะครับ วัตเต็ดนะครับหรือตัวบินนะ สามารถใช้ผ่านด่านได้ไม่ได้ตัวบินไม่สามารถใช้ผ่านด่านนะครับแต่ผ่านหอคอยได้นะ แล้วก็สามารถปั้นไป PVP ได้นะครับในตู้ว่องไวนะก็อาจจะดีหน่อย ส่วนทางด้านตู้พลังนะครับก็จะมีตัวบาวปากกระพงนะครับ ปอจระเข้ แล้วก็ทางด้านของ ราวมายากลนะที่สามารถใช้ในด่านจริงๆนะครับที่ค่อนข้างเก่งนะ ก็คือดีเลยแหละ เพราะว่าทางด้านของตัวบาวกระพงนั้นมีทางด้านของยื้อพลังนะครับสามารถเอามา แทงแทนเพื่อนได้นะครับ ส่วนมายากลก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เมตาอยู่แล้วนะไม่ต้องพูดถึงในข้อนี้นะครับ ก็ดูในคลิปได้นะครับว่าสังเกตดีๆที่ตัว ซากุระมิคุนะครับคือน้องสาบค่อนข้างโหดเลยนะ ถ้าเห็นโน้ตเพลงเนี่ยก็คือน้องสาบโดนนะครับนี่เห็นไหมนี่สาบโดนแทบตลอดเลยนะ สามารถใช้ได้ค่อนข้าง ดีเลยนะครับผ่านด่านได้ยาวนะ การพากย์ผมอาจจะติดๆขัดหน่อยนะเพราะว่าผมไม่เคยพากย์คลิปอะไรแบบนี้มาก่อนนะ เป็นครั้งแรกที่เคยพากย์คลิปยาวนี้นะครับก็ถ้าติดขัดตรงไหนก็แนะนำได้นะครับผมอาจจะต้องพากย์คลิปไปสักพักนึงเลยแหละเพราะว่า ของหูฟังจะเข้ามาส่งนะ คือผมใช้หูฟัง รุ่นอะไรนี่แหละแล้วมันพังก็เลยอาจจะต้อง มาอัดคลิปแล้วก็พากย์ทีหลังนะ ซึ่งไมค์ที่ผมใช้อัดไม่ใช่ดิใช้พากย์เนี่ยเป็น ไมค์ของตัวโทรศัพท์เองนะ เสียงมันก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ก็ขอโทษในส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็ผมก็มีแผนที่จะปั้นอควาให้แม็กนะคะ ซึ่งเกียร์มันค่อนข้างที่จะ ลดแร่น้อยนะเลยแร่ค่อนข้างเยอะนะครับ ในเกมก็ประมาณแร่1,000นะ ก็หลักคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมก็ ผ่านด่านมาเรียบร้อยนะเหลือแต่แนะนำท้ายคลิปนะครับ ก็ เหมือนที่ผมเคยพูดไปนะครับ ไอตัว บราวน์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะ เพราะว่ามีความสามารถเรื่องสุดท้ายในด้าน9ดาวนะครับ นี่ ร่างเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็เอามายื้อด่านได้นะครับ แล้วก็ คนนี้นักร้องนะครับ ก็มีเหมือนกันนะ ก็ซันนี่ตัวใหม่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีทางด้านของ ฟื้นพลังแล้วก็ หยุดปฏิบัติการ 5 วินะครับ ซึ่งค่อนข้างดีเลยนะ ผมก็เลยจะมาสุ่มโชว์สักนิดนึง ตามคลิปนะครับ ก็เกลือนะ แต่มันก็ได้มาติดตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ คือสเลสเลตนะ ว่าตัวน้องมีตัดแร่นะครับ แล้วก็มี buff อมตะนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ นี่ตัวนี้ เห็นไหมมี สร้าง barrier แล้วก็ฟื้นฟูเลือดนะครับ แล้วก็ทางด้านของ skill 2เป็น skill stun นะครับ ก็คือ ให้ดีเลยในด่าน ความสามารถร่างกาดาก็มีพีชีพนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ